โอ้กำลัง
สวัสดีครับช่วงแรกๆมื้อนี้ผมพอกับบ่าวต่ำกับหัวหน้าน้อยคือเก่าครับมื้อนี้ เอา ทีมงานถามมาว่า เอ็ดได้ใดเนาะ หัวหน้าน้อยเพิ่นก็ใส่หม้องนะครับแต่ว่าก็สิทายนำกันคือเก่า เรือคนละลำอยู่ครับ อันนี้ ปลาผมได้บางแรกนะครับ มื้อเช้านี่หัวหน้าน้อยก็ได้ปลาครึ่งครับมื้อเช้านี่ ลงลงไปบ่ทันเพิ่นได้จักโลอ้ายมื้อเช้านี่
หกโล
หกโลเท่าใด
หกโลขีดหนึ่ง
หกโลกิน อันนี้สิจักโลนะครับอันนี้ปลาเขาเอื่นปลาอย่างไรปลาปลานาง
ปลานาง ปลาเนื้ออ่อน
เออปลาเนื้ออ่อนเอาราคาตัวนี้ประมาณสามหน่อยเนาะ
สามร้อย
สามร้อย
สามโลหนึ่งขีด
โอ้สาม สามโลหนึ่งขีด โอเคเลยครับ ถึงว่องมองสิบสาม
ครับ
กะสีแดงเนาะ เพราะให้พี่น้องถามเขาว่าว่า คือวัวได้ขึ้นเทื่อลำเดียวกันกะช่วงนี้ใส่ม่วงครับมันหนาเบ็ดขันมีเบ็ดก็สิไปน้ำกันคือเก่ามาแล้วพ่อพี่น้อง กะลง ยามก็สิใกล้ๆกันก็สิเอื้อนให้กันนะครับกับหัวหน้าน้อยแต่ป้าก็ดีถ้ารุ่นน้ำปืนคือเก่านะครับ เพราะว่าม่วงมันต้องหัวหน้าน้อยก็จะลงม่วงยังในลูกพี่
แปด
ม่วงแปดหัวหน้าน้อย
มแปดกับมสิบสอง
ม่วงสิบสองหัวหน้าน้อยใช้เบ็ดเพียงน้ำครับเมื่อเช้าเพิ่นได้ปลาครึ่ง เออประมาณหก หกโลเอสนะครับ ผมกับตำย่ำมือแรงครับเริ่มบดเอากล่องไปทายแล้วก็
ตอนนี้ถือว่ามันไผมันมันไปซะก่อน
เออ เอาจังใดกับพอๆกันมื้ออื่นเช้าพุ่นแหล้วครับไปรุ่นน้องกันมื้ออื่นครับ
โคตรพ่อคนแม่